ท่านผู้ชม ลูกชุบ กำลังออกสีสวยถูกใจมากเลยค่ะ แล้วก็เต็มกระถางแน่นแบบเนี้ย พุ่มสวยมากจริงๆ ท่านผู้ชม เนี่ยคือต้นไม้จริงๆนะ ไม่ใช่ต้นไม้ปลอมนะคะ ช่อง sarathai รวบรวมไว้หลายชนิดหลายสายพันธุ์ นั่นคือต้นไม้จริงๆทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชม แต่มันสวยใช่ไหมล่ะ คล้ายต้นไม้ปลอมเลยใช่ไหมล่ะ เนี่ยต้นไม้จริงๆเลยนะ เนี่ยคือต้นลูกชุบ มีวิธีปลูกวิธีดูแลมาฝากค่ะ ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมว่าก่อนที่จะสวยแบบที่ท่านผู้ชมเห็น sarathai ได้มาแค่นี้เองค่ะ แค่2กิ่ง2กอ แค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชม ปลูกและดูแลอย่างไร ให้เต็มกระถางกอแน่น แล้ว สีชมพูสวยๆ มันมีวิธีการทำด้วยนะ มาดูวิธีกัน มาค่ะ มาเริ่มปลูก หรือว่าจะใช้คำว่าขยายพันธุ์ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าต้นลูกชุบเนี่ยเขาสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยการแยกกอ หรือแม้แต่การปักชำใบยังทำได้เลยค่ะท่านผู้ชม แต่วันนี้ sarathai ขอใช้วิธีการแยกกอแบบนี้นะคะ 2กอเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วค่ะ เราชอบใช้ดินปลูกแคคตัสนะคะ หรือว่าดินปลูกกระบองเพชรนะคะ ชนิดเดียวกัน ซึ่งเป็นดินปลูก ที่ใช้สำหรับไม้อวบน้ำทุกชนิดนะคะ ท่านผู้ชมถ้าไม่มีก็ใช้ดินร่วนปนทรายก็ได้ค่ะ ที่มีการระบายน้ำดี ดินโปร่งๆนะคะ ไม้อวบน้ำเขาชอบ ซึ่ง2กอเนี่ยเราเอามาวางพักไว้ในที่ร่มประมาณ2วันแล้วค่ะท่านผู้ชม ซึ่งพวกน้ำยางหรือว่าแผลเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแห้งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำมาปลูกหรือว่าเพาะแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่กี่วันน่ะเขาก็งอกรากค่ะ ทีนี้มันมีเทคนิคนะคะท่านผู้ชม การที่เราจะทำให้เขาเป็นสีชมพูเยอะๆนะคะ เราเอาเขาไปวางในที่ที่มันมีแสงแดดค่ะท่านผู้ชม ต้นเนี้ยนะคะ ถ้าวางในที่ที่มีแสงแดดจะมีสีชมพูเยอะค่ะ แต่เมื่อสักครู่ที่เราเพิ่งทำการปลูกหรือว่าปักชำ อย่าเพิ่งวางให้โดนแสงแดดมากนะคะ วางไว้ในที่ร่ม รอให้ต้นเขาแข็งแรงสักหน่อยก่อนนะ ถึงจะเอาเขาไปโดนแดด ไม่งั้นเดี๋ยวเขาช็อกแดดตายค่ะ ต้นลูกชุบเนี่ยเขาเป็นไม้อวบน้ำนะคะท่านผู้ชม ทรงดอกกุหลาบสีชมพู ใบสีเขียว อวบ กอแน่นเต็มกระถาง ขยายพันธุ์ไม่ยากแค่แยกกอ หรือชำด้วยใบก็ยังได้เลยค่ะท่านผู้ชม เป็นต้นไม้ที่นิยมกันมากเลยนะคะตอนนี้ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ สามารถที่จะนำมาปลูกใส่กระถางเล็กๆน่ารักน่ารัก วางบนโต๊ะทำงานหรือว่าในบ้านก็ได้นะท่านผู้ชม แล้วสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็นำเขาไปออกแดดทีนึงค่ะ เขาอยู่ได้นะ เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำน้อย ดูแลไม่ยากเลยค่ะ แต่สวยมากดูสิ บอกเลยว่าหากใครที่ต้องการมีต้นไม้ไว้ตกแต่งบ้านและสวน อาคารสถานที่ โต๊ะทำงานออฟฟิศแบบสวยๆ ปลูกเลี้ยงดูแลไม่ยาก ที่สำคัญคือ เป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องใช้กระถางใบใหญ่ ทำให้เกะกะพื้นที่ สวยแต่ไม่รก ไม่ต้องมีพื้นที่มากมาย ก็มีต้นไม้สวยๆ ใส่กระถางเล็กๆ น่ารักน่ารัก อย่างนี้ดูดีสวยงามโดดเด่นจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมวิธีการรดน้ำเนี่ย เมื่อสักครู่ sarathai รดกับบัวน้อยๆ ใช่ไหมคะ เพื่อล้างฝุ่นนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้ว เราสามารถที่ใช้วิธีการรดน้ำโดยการใส่น้ำไว้ในภาชนะ แล้วนำกระถางน้อยๆของเราไปวางในกระถางให้เขาดูดซึมทางก้นกระถางก็จะดีนะคะ เขาก็เหมือนกับต้นไม้อวบน้ำชนิดอื่นๆนะคะ คือไม่ได้ชอบน้ำจนแฉะจนขังนะคะท่านผู้ชม รดน้ำแต่พอดีพอดีนะคะ ลองใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ เทสตรง ดินนะคะ ว่าถ้าเขายังมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องรดน้ำ ถ้าดินใกล้จะแห้งละถึงจะรดน้ำนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเน่าค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตลักษณะของต้นลูกชุบไหมคะ ลำต้นเขาเนี่ยจะเป็นไม้ล้มลุกนะคะท่านผู้ชม แล้วเขาก็มีอายุหลายปีด้วยค่ะ เขาจัดอยู่ในประเภทไม้อวบน้ำนะคะ ที่สูงได้ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ แยกหน่อได้ง่าย ลำต้นเตี้ย กึ่งตั้งตรงกึ่งเอน แตกเป็นกอค่ะท่านผู้ชม ส่วนลักษณะของใบลูกชุบนะคะ เขาจะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงเวียนสลับกันเชีย รูปรีค่ะ ปลายใบจะแหลม โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ ใบเนี่ยจะหนาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไม้อวบน้ำนะคะ แผ่นใบสีเขียวเข้ม มีเยื่อหุ้มบางใส ใบเรียงซ้อนกันเป็นชั้น อวบหนา ลักษณะของสีใบเนี่ยนะคะท่านผู้ชม เราสามารถกำหนดเขาได้นะ ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นสีเขียว ก็วางไว้ในที่ร่ม แต่ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นสีชมพูเยอะๆ เราก็เอาเขาไปวางที่ที่มีแสงแดดเยอะค่ะ ใบเขาก็จะกลายเป็นสีชมพูเยอะค่ะท่านผู้ชม รูปทรงทั่วๆไปละ มองไปเหมือนกุหลาบหินเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิ แล้วต้นลูกชุบที่เห็นสวยๆแบบเนี้ย เขาก็มีดอกของเขาเหมือนกันนะ ดอกของเขาจะออกเป็นช่อค่ะ แบบช่อกระจุกนะคะ มีกลีบดอกทั้งหมด 5 กลีบค่ะ รูปรี ดอกเดี่ยว สีชมพู สีม่วง ก้านดอกยาว มีเกสรเพศผู้จำนวนมาก และมีอับเรณูสีเหลืองค่ะ ต้นลูกชุบเนี่ยนะคะ เขามีถิ่นกำเนิดในแอฟริกาใต้ค่ะ เขาเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งแล้วก็ชอบแดดจัดนะคะ และเราสามารถขยายพันธุ์เขาด้วยการเพาะเมล็ดก็ได้นะคะ ปักชำใบ ปักชำลำต้นได้หมดค่ะ ส่วนมากจะนำมาใช้ประโยชน์ในการปลูกประดับนะคะ และเขาก็ยังมีผลด้วยนะคะ ผลของเขาจะเป็นฝักยาวรี เมื่อแก่ก็จะแตกออก เมล็ดรูปสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลค่ะ เฮ้อ เสียดาย ดอกเขาโรยไปซะละ ครั้งนี้ถ่ายไม่ทัน แต่ต้นนี้สิคะท่านผู้ชม ความดอกชนะเลิศในปฐพีของไม้อวบน้ำและออกดอกเก่งเกิน ออกดอกตลอดทั้งปีค่ะ เจ้ายิมโนเนี่ย ปลูกแล้วไม่เคยผิดหวังเลย กราบขอบพระคุณสำหรับการรับชม ติดตาม ไลค์ แชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ sarathai ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ